ทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บเห็ดปลวกกันนะคะ ปิดร้านค่ะ ปิดร้านมาเก็บเห็ดปลวกกันค่ะ นี่ไง เห็ดปลวกที่เราคุ้นเคยกัน เห็ดพลุโอ้ยเฮาบ่ได้ก้มหา
หึ
ที่จริงมันออกแต่เราเดินผ่าน วุดวัดวุดวัดเลยยายเตะ อุ้ยทุกคนดูเห็นไหมนี่ ว้าวว้าวว้าว
มันมันบาน
แสดงว่าเราเพิ่งเหยียบไหน ไปดูก่อนนะคะ
ไปที่นี่ค่ะลาบลาบ
โอ้โห แมนบดเลยตัวนี้
มันกำลังเกิด
ว้าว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 
<laughs>
ว้าวว้าวว้าว
นี่แต่ยางแต่ยาง
ลายย่างจนขาสั่นอ่ะจนบอกว่าแม่เฮากลับอะ มาที่นี่เห็นแม่กลมแม่ย่าย่างไปไรแม่เฮีย
มันสิเป็น เหยียบแตกยังนี่ล่ะเป็น
เรามาหาเห็ดกันค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคนเนี่ยสร้างออก สร้างออกเบิด เราจะไปจิ้มโอ้ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามานั่นเนาะ
มาไปจับให้
อือฮึอือฮึอือฮึเราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ นี่ไง นี่ไง ได้ขีดออกปะหรือไปขีดที่เฮียนเอา ว้าวว้าวว้าวนึกว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้ว ย่างจนขาสั่นเนาะ จนไปนั่งกินน้ำซะก่อนจนห้องเอินนะ ก็ไม้บ้าน เมื่อปันน้ำบ่ให้ไอ้เก่งเอามาขายให้
อืม
ปันสามแก้วก็ได้อยู่เด้อ ขาสั่นเลยมา ว้าวว้าวว้าวอันนี้ใส่กระมังก่อนนะคะ
นั่นดอกพุลุพิลิขึ้นมาเลยนะ
นั่นเลยอ่ะ พี่ยุขาหลักอะเยอะแยะ
มันเหยียบบ่หั่น โอ้ยเหยียบ
อย่าเพิ่งเหยียบอุ้ยหลายแท้
อืม ฉันจะของเหยียบมัน
อย่าเพิ่งเหยียบนะคะ อุ้ยค่ะ ใช่ละอันนี้แมนบอก
อืม
เขาเรียกว่าแมนหาเห็ดเป็นอยู่มันมีการถามไปน้ำทาง อันนี้ก็ใช่นะ ป๊าป้านี่นึกว่าเอามาใหญ่ปลูกอีกเบิดไปมองนี่ อย่าเหยียบเด้อ หมดหรือยัง หมดหรือยังถ้าหมดเราก็จะไปเอาอันใหม่ ห้ามเหยียบนะจ๊ะ
เอาก็เหยียบอยู่แล้วแล้วพี่ ของมันทำแต่เกิดเนาะ
ให้อาหารกล้องดีๆค่ะ อือฮึ <laughs> โอ้ยอันนี้ยังดอกน้อยๆเป็นตาแซ่บแท้ อ้ายนี่เราอยากได้ซ้ำนี้นี่
อืม
แกงที่สิแซ่บเนาะ
แกงแซ่บแกงหวานคัก
เนาะหัวมาล่ะ เนี่ย
ดอกบานมันแกงบ่แซ่บ
เอาพอเป็นยาวๆมันโหลด
จั่งไปขูดเอา
ใช่
ปีกายเราก็เลือกแกงแต่ดอกตูมๆนะ
แม่น
ดอกบานมันมันบ่หวาน มันได้ยำตึดๆ
แม่เฮ็ดผัดกะเพราก็แซ่บบ่
อือฮึ
ผัดกะเพรา
ป๊าดยุงกัดมือแม่
แม่ก็บ่ทักก็ย้อยล่ะหัวมาอยู่
กัดแต่มือ
ป้ามันขามันยาวเดี๋ยวเอาไปเบิดโลดเนาะยายเนาะให้มันเสีย
อืม
ขาหยังซะมันยาวคักแท้
เคลียร์เบิ่งแหน่มันนั่นออกไปนำซุมนั้นแหน่
เออนำใบไม้น่ะแม่นเบิดนั่นล่ะ
ดาบเหยียบมัน
พี่แม่ล่ะแม่นบ่
พี่คือมัง
โอ้แม่นเบิด
กำลังตะตูมขึ้นมา
คนหมานจ้ะ เนี่ย ขาแทนจะเหยียดนั่งเหยียด จนมุนผีขายาวๆโอ้ลูกมัน ขายาว นี่เห็นหรือยังใบไม้ขึ้นจังซี่
หาก่อนตั่ว หาขึ้นทางหลัง เคลียร์ขึ้นทางหลัง
หาข้างหลังก่อนโอเคค่ะ ทุกคนตาลเห็นอีกแล้ว ทุกคนเบิ่งนี่ เห็นเองนะจ๊ะตรงนี้ นี่ไง ดอกที่เราต้องการ ดอกน้อยๆนี่ อันนี้ก็ใช่นะ นี่ไง ว้าวโคตรชอบเลย ที่โอ้ มีเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ป้าป่านป้าปูไก่ทุกคนเห็นเว้ย พลุพลิอยู่ สมกับปิดร้านมาอยู่ตัวนี้ บรรยากาศก็น่าเก็บเห็ดมากเลย
หนูก็เลยปิดร้านมาเก็บเห็ด
นี่ไงเห็ดก็มาเกิดให้เราเก็บด้วย อุ้ยดอกน้อยๆเป็นแต่โซแสบเดี๋ยวทุกคนล่ะ โอ้ยยุงกะกัดพ่อยุงมาที่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะ เก็บเห็ดก่อนนะคะ ดูนี่ วันนี้เรามาเก็บเห็ดปลวกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดปลวกนะคะ สายหมาน เห็นไหม เห็นเห็ดปวกหรือเปล่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นเห็ดปวกไหมคะ อ๋อ อ๋อ เห็ดปวก
ปาดคุณพระมันไม่ออกก็จะออกหักก็มันก็ เขาเจ้าสิได้เอาตามาใส่บ่
อืม อืมคุณ เอาไว้ ปานปลูกเองจ้า ถูกใจค่ะ อีซี่ก็ว่าห่วยคือเป็นตะไปน้ำเดียวนี้ มามือสองก็สิบ่ได้ อืมคุณค่ะ
เดี๋ยวพาหมู่มามาแล้ว
โอ้
แต่ว่ามื้อนี้
อะไร ให้แม่เก็บนะคะรอบนี้ ยั่วๆจ้ะทุกคนเลย เอ้ยเซียนเก็บเห็ดกี่เมากี่เมา กี่เอากี่เอาจ้า อืมมีไปเปิดเลยยาย มาได้จ้า
พ่ออีกจักหมู่เขาอยู่เนาะ
เนาะ โอ้ยเต็มกระคุให้เอื้อดีดเบิ่งกันนะ พี่ว่าได้เห็ดนี่ โอ้ย มันไปมันพันได้เห็ดเสยบ่เดี๋ยวนี้สิวะ
ได้กะ
ได้ค่ะอย่าดูถูกหนูนะคะทุกคนพี่ว่าได้เห็ดจ้า แม่คือเอาขายาวๆมันมาด้วย กีมเอากีมเอานะจ๊ะ นี่ดอกน้อยๆใหญ่ๆแม่นเบิดนี่ เกิดมันเกิดสวยเลย ซึ่งว่าเขาได้เต็มกระยาแต่อย่างเขาก็จะเป็นแบบนี้ได้เนาะ
อืม เออก็ไปพ่อแบบหมู่
นี่บอกเขาเอิ่มเป็นโม
อืม
อุ้ยหมดกัดละเราก็ไม่ได้ไปเก็บไกลค่ะเก็บสวนของลุงของป่าเนาะค่ะ เป็นแปลนตายุ่งหลายสามารถ มันก็ออกน้ำดินน้ำพื้นออกไปเบิด ดูหาบอเท่านั้นล่ะ ปีกายเขาก็เคยมาเอาค่ะ ปีนี้เราก็มาเอาเหมือนเดิม